เอ๋ซ่าชวนแดก ชาแนล มาแล้วจ้า
กราบสวัสดีครับผม เจอกันแล้วครับผมกับเอ๋ซ่าชวนแดกครับผม วันนี้เอ๋ซ่าชวนแดกจะมาจวนกิ๋นนี่ครับผม มาม่าครับผม มาม่าเนื้อเปื่อยครับผม แล้วก็มีนี่ครับผม ตุ๋นนี่ครับผม ตุ๋นจมูกหมูครับผม นี่ครับ จมูกหมูครับผม โอ้ สุดยอดครับผม ใหญ่ๆ แล้วครับผม แล้วก็เพดานหมูเนาะ นี่ครับผม เพดานหมูครับผม มาจิ้มน้ำจิ้มแจ่วครับผม น้ำจิ้มมะขามครับผม เหมาะๆ ครับผม กับผักกับก็บ่มีหยังนักครับ มีหอมป้อม ผักกาดขาวครับเนาะ ก่อนอื่นผมขอขอบคุณนะครับผม FC ทุกท่านที่กดติดตาม กดซับสไครบ์ผมเรื่อยมานะครับผม แม้ว่าต่างประเทศก็ดี ย่านอาเซียนก็ดี หรือว่าประเทศไทยทั้ง 77 จังหวัดที่เป็นกำลังใจเอ๋ซ่าชวนแดกนะครับผม ผมขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับผม มา เอามาลุยกันแล้วครับผม หิวข้าวแล้วครับผม โอ้ นี่ครับ นี่ เนื้อเตย เนื้อเปื่อย เนื้อเปื่อย ดูครับ เนื้อเปื่อย เนื้อเปื่อย เน้นๆ ครับผม จัดแบบเผ็ดๆ ครับผม มา ซอกข้าวซอกป๋ามากิ๋นด้วยกันนะครับผม FC ทุกท่าน ผมจะกิ๋นเป๋นเส้นเป๋นสายครับ เปื่อยดีครับผม เพดานหมูเนาะ เหมาะครับผม เอาไปตุ๋นนะครับผม เอาไปตุ๋นนี่มันแสบคาวครับผม เหมาะ มาม่าหม้อๆ ครับ วันนี้ประมาณสี่ถุงครับผม ก็จัดนี่ครับ หูดังหมูอ่อนนะ กระดูกอ่อนหมู กระดูกอ่อนจมูกหมูครับผม ประมาณครึ่งกิโลครับผม หม้อครับ ย่างหมูนะครับผม กว่าจะออกได้นะครับผม ต้องต้มเปื่อยๆ ครับ มันจะมีป๋ายหูดังครับผม ต้มเปื่อยๆ แล้วก็ค่อยควนครับผม เอามาเป๋นยวงเลยครับ อื้อหือ เออ อืม อืม ถ้าป๋าให้กิ๋นได้ครับผม เป๋นกระดูกแข็งครับ ใหญ่ๆ เลยครับผม อ๋อ เหมาะครับผม มาม่าเนาะ โอ้โห มาม่ารสเผ็ดครับผม ประมาณสี่ซองอะ ซอยลูกชิ้นเนี่ยครับ มีเนื้อเปื่อยเนาะ ซื้อมา 50 บาท เนื้อเปื่อย แล้วก็มีกระดูกอ่อนจมูกเขาอะ กระดูกอ่อนจมูกหมูนะครับผม ประมาณครึ่งกิโลครับผม มัน ขีดละ 20 บาทเนาะ ผมซื้อมา 5 ขีดก็เกิ่งโลเนาะ ประมาณ 100 เนาะ โอ้โห ได้เยอะมากๆ ครับผม ลองมาทำกิ๋นเนาะ ลองมาตุ๋นครับผม ตุ๋นตึงเนื้อเปื่อย ตุ๋นตึงหมูนะครับผม ตุ๋นกั๋นเนาะ แต่เนื้อเปื่อยนี่ ซื้อของเปิ้นมาแล้วเฮามาลวกกำนึ่งครับผม เพื่อเฮาจะได้สบายใจ๋เนาะ ว่ามันสะอาดเนาะ มันฮ้อน มันอุ่นหน่อย มันจะลำ มันเย็นจะบ่ลำเนาะ เพราะว่าเปิ้นตุ๋นไว้ เปิ้นห้อยไว้เนาะ เฮาก็กั๋วอย่างนะครับ ความสะอาดหน่อยนะครับผม ก่อนอื่นนะครับผม ช่วงท้ายนี้ผมขอขอบคุณนะครับผม FC ทุกท่านที่กดติดตาม กดซับสไครบ์เรื่อยมานะครับผม ที่เป๋นก๋ำลังใจ๋กับเอซ่าชวนแดกนะครับผม ในคลิปนี้เอซ่ากิ๋นหมดแล้วครับผม โอ้โห เต็งกิ๋นเหมือนกั๋นนะครับผม เยอะ เยอะมากๆ ครับผม นี่เกิ่งโล มาม่าแหมสี่ถุงเนาะ ซื้อเนื้อเปื่อยแหม 50 เนาะ เอามาลวกใหม่เนาะ เอามาลวกตุ๋นกับหมูเนาะ หมูก็ลวกมาละ เฮาก็มาลวกแหมรอบนึ่ง ใส่พร้อมกั๋นนะครับผม ลวกพร้อมกั๋นนะครับ โอ้ อร่อยมากๆ ครับผม คลิปหน้าอยากดีผมจะมากิ๋นอย่างนะครับผม หรือว่ามาทำอาหารอย่างนะครับผม โปรดติดตามชมนะครับผม ในคลิปนี้เอซ่าชวนแดกขอลาตั๋วไปก่อนนะครับผม ครับ พ่อแม่พี่น้อง พี่ๆ น้าๆ อาๆ เพื่อนๆ นะครับผม น้องๆ นะครับผม เอซ่าชวนแดกขอลาตั๋วไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ